ทำตาสองชั้นเทคนิคกรีดสั้นไม่บวมเลยนะคะ หลังทำสามารถไปเที่ยวต่อได้เลยหรือว่าไม่ต้องลางานก็ได้ค่ะ
วันนี้มาทำตาสองชั้นกับ Dr.Vii ค่ะ จากการรีวิว Rank ใน Wongnai Beauty อะค่ะ ชอบที่ Dr.Vii ทำตาโดย Dr.Vii ไม่มีแบ่งหมออะค่ะเนี่ยค่ะ ก็เลยมั่นใจว่าทุกเคสเป็นของ Dr.Vii จริงๆค่ะ วันนี้อยากได้ชั้นตาแบบ อาจจะไม่ฝอมากแล้วก็ไม่เกาหลีมากอะค่ะ แต่ว่ายังเห็นชั้นตาชัดอยู่คือมั่นใจเลย รู้สึกถ่ายรูปมาแล้วตาเล็กมากค่ะ
รูปตาก่อนทำนะคะ เป็นชั้นตาหลบในตาตุ๋ยนิดหน่อยค่ะ เริ่มแรกก็จะปรึกษากันก่อนว่าแต่ละปัญหาสามารถแก้ไขยังไงได้บ้าง
คนไข้อยากได้ตาอย่างเนี้ยคนไข้อาจจะต้องเปิดหัวตามันถึงจะเป็นทรงนี้ ความสูงเท่านี้หมอทำให้ได้ แต่ว่าตรงหัวตาค่ะ มันจะยกขึ้นเห็นป่ะอันนี้เขาเรียกหัวตาขนานเนาะแต่ว่าหัวตาเราอะมันปิดมันมีหนังลืมตาค่ะ โอเค เห็นไหมมันมีหนังแผ่นนี้ ที่มันลังขึ้นมาทำให้ชั้นตาเนี่ยมันจะลู่เข้าไปในหนังนี้
รูปที่คนไข้ให้หมอดูเป็นตัวอย่างเป็นรูปตาสายฝอนะคะ จะต้องเปิดหัวตาร่วมด้วย แต่ว่าคนไข้เนี่ยไม่สะดวกก็สามารถทำแค่กรีดสั้นได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือชั้นตาหลังจากผ่าตัดเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เช็ดหน้าเลย จะเห็นได้ว่าความบวมเนี่ยน้อยมากๆ ส่วนมุมนี้ก็ให้ดูรอบด้านเลยค่ะว่าสวยเป๊ะเท่ากันไม่บวมไม่ช้ำ ทำเสร็จแล้วสวยเลยไม่ต้องรอเข้าที่ให้จิตตกเลยค่ะ